สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่อาฮง Channel EP 1 อาฮงปกิณกะ ตอนคีบคัดขยะณสวนป่าเบญจกิติ วันนี้เป็นอีกวันที่อาฮงมีความสุขมาก เพราะได้พบเพื่อนๆและพี่ๆเรือเยาวชนสร้างสรรค์ไทย สมัยนั้นที่เข้าร่วมโครงการเรืออายุน่าจะประมาณ 17 ปี มิตรภาพของเรามีมานานถึง 20 ปีแล้วครับ นานๆจะได้พบกันสักทีวันนี้ก็เช่นกัน พวกเรานัดกันมาคีบแล้วก็คัดขยะ เรานัดเจอกันประมาณ 4:30 นแล้วก็เริ่มคีบขยะเนี่ยไปเรื่อยๆ จนถึงประมาณ 1 ทุ่มกว่าๆ เรานำขยะที่คีบมาได้เนี่ยมาแยกให้เรียบร้อยเลยนะครับ โดยเฉพาะหน้ากากอนามัยที่เขาทิ้งกันในสวน เราต้องจับใส่ถุงขยะอันตราย เชื่อไหมครับ ขณะที่เราคีบขยะกันนั้นคำถามสำคัญคือคนที่ทิ้งขยะเหล่านี้ พวกเขาขาดจิตสำนึกใช่ไหมนะ อาฮงงงจัง ก็แค่นำขยะไปลงถังให้ถูกที่ เรื่องราวดีๆก็จะเกิดขึ้นในสังคมไทยอีกนับไม่ถ้วนเลย ทำไมเลยเหรอครับ เรื่องพื้นฐานง่ายๆที่คนมีจิตสำนึกในความรับผิดชอบยังทำไม่ได้ หากจะคาดการณ์ไปถึงเรื่องใหญ่ๆที่ส่งผลต่อสังคมภายหน้า กลุ่มคนเหล่านี้อาจเป็นตัวการหรือเป็นผู้สนับสนุนความไม่รับผิดชอบต่อสังคมในมิติอื่นๆก็ได้ มีเรื่องเล่านิดหนึ่งว่าขณะที่ผมนั่งรถแท็กซี่เนี่ยมายังสวนแห่งนี้นะตอนเย็น พี่แท็กซี่ก็ถามว่ามาทำอะไรแดดยังร้อนอยู่เลย อาฮงตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบว่านัดเพื่อนมาคีบขยะครับ คุณพี่แท็กซี่ก็ชื่นชมอนุโมทนาบุญด้วยนะไอเราก็มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เลยเหรอ จริงๆก็ไม่ใช่หรอกครับ เพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่มาคงมาเที่ยวเล่นกันมากกว่า ขณะที่เราเดินคีบกันอยู่เนี่ยพี่รปภ.ที่เฝ้าสวนอยู่ บางท่านก็ยิ้มด้วยแววตาแล้วก็ส่งน้ำเสียงชื่นชมซาบซึ้งในพฤติกรรมของพวกเราที่ทำเพื่อสังคม เอาจริงๆแล้วคำชื่นชมเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมาก แต่สิ่งสำคัญกว่าครับถ้าทุกคนที่มาเที่ยวสวนสาธารณะหรือสถานที่ใดก็ตามครับมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมด้วยตัวท่านเองย่อมดีที่สุดไม่ใช่มาแก้ปัญหากันที่ปลายน้ำเช่นนี้ เพราะพวกเราก็ไม่ใช่กลุ่มคนที่เป็นจิตอาสาหรือเป็นองค์กรเพื่อสังคมที่จะมาคีบแล้วก็คัดขยะให้กับทุกท่านได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนทิ้งขยะถูกที่ย่อมเป็นเรื่องราวที่ดีมากกว่าครับ ขอบคุณรูปภาพจากพี่หนึ่งพี่จูนเพื่อนนุชและเพื่อนอูและขอบคุณพวกเราทุกคนที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้นะครับ หากท่านใดถูกใจในคลิปนี้กดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับบ๊ายบาย